ผู้ชายที่ให้เมียเป็นใหญ่ ครอบครัวนั้นมักจะได้ดิบได้ดีเจริญรุ่งเรืองเสมอทำไมมันเป็นอย่างนั้นนะ ทำไมผู้ชายจะต้องให้ผู้หญิงเก็บเงินทำไมผู้ชายจะต้องให้ผู้หญิงเป็นใหญ่ทำไมผู้ชายต้องกลัวเมียพูดง่ายๆทำไมผู้ชายต้องกลัวเมีย ผู้ชายคนไหนกลัวเมียเนี่ยครอบครัวเจริญรุ่งเรืองทุกคนทำไมเป็นอย่างนั้น ก็เพราะว่าธรรมชาติของผู้ชายเนี่ย มันมือเติบ มันมือเติบมันใจใหญ่ แล้วมันจ่ายโดยไม่ยั้งคิดถ้าเหล้าเข้าปากนะครับ ถ้าเหล้าเข้าปาก ถ้าโดนป้อยอ ถ้าโดนคำเยินยอ ถ้าเทมอะไรต่างๆเนี่ย มันจ่ายมือเติบ มันมันไปแบบเรียกง่ายดายแหละก็เรียกว่าสายเปย์มันเกิดขึ้นได้ในผู้ชายนะครับ แล้วก็ผู้ชายเนี่ยบางครั้งเนี่ยมันล่อแหลมนะครับ ที่จะไป ออกนอกนะครับ นอกลู่นอกทางได้ง่ายนะครับ ส่วนผู้หญิงนะครับ ถ้าเขาเป็นแม่บ้านแม่เรือนจริงๆเนี่ยเงินทุกบาทที่สามีหามาได้เนี่ย มักจะใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด มักจะเก็บออม มักจะกระเมกกระแมนะครับ มักจะรักษาเงินของสามีที่หามาได้เนี่ยให้แบบดีที่สุดเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยเงินผู้ชายคนไหนนะที่ให้เงินผู้หญิงเก็บเงินเนี่ยเงินมักจะเหลือ แต่ว่าครอบครัวไหนที่ให้ผู้ชายบริหารเงินนะเงินมักจะรั่ว มันมักจะรั่วเสมอ และมันมักจะมีปัญหานะครับ ถ้าหากว่าผู้ชายเป็นใหญ่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ คืออยากไปไหนกูก็ไปอยากทำอะไรกูก็ทำอยากอะไรเงี้ยไม่เป็นไรกูทำได้เลยมึงไม่พอใจมึงมึงไม่ต้องอยู่เนี่ยเรียบร้อย เรียบร้อยทุกครอบครัว เรียบร้อยพังทุกครอบครัว เพราะฉะนั้นผู้ชายอ่ะยิ่งใหญ่ขนาดไหนขนาดเป็นจอมทัพเป็นจอมราชายังต้องแพ้สตรีที่ไม่เก่งดาบเก่งอาวุธอะไรเลย เพราะฉะนั้น เหนือฟ้ายังมีฟ้า เหนือผู้ชายที่ยิ่งใหญ่ฉลาดที่สุดก็ยังมีคุณภรรยาที่สวยสดงดงาม และก็เป็นเขาเรียกว่าอยู่เหนือสุดของห่วงโซ่อาหารของคุณนะครับ เพราะฉะนั้น ดีแล้วนะครับ อัวเมียดีแล้ว ให้เกียรติภรรยาดีแล้วนะครับ <laughs>